ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม สี่ห้า
เทเลทับบี้
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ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 
เอ๊ะ
อ้าวเทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
ลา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  เอ๊ะ
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้ลาล่าอยากเล่นในที่ร่ม
ฮะโอ้ เอ๊ะ ลาล่า เอ๊ะเล่นที่ร่ม เอ๊ะ ลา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 เล่นที่ ม ลาลาลา ลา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  ลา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  ลาลา เล่นที่ร่ม ลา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 ลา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 
เอะอ
ลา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 
ฮะ
ลาลาลา
ฮะ
ลาลาลา ลาลา ลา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 
อะไรเอ่ยฮะ
ลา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  ลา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 
เอ๊ะ
ลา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  เอะโอ
เอะโอลาลา
โพแปลกใจว่าลาล่ากำลังทำอะไรอยู่
ลาล่าทำอะไรอยู่
ลาล่าเล่นที่ร่ม
ลาล่าอยากให้โพไปเดินเล่นในร่มด้วยกัน
พ่อ พ่อเล่นที่ร่ม
ไม่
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 แต่โพไม่อยากเล่นที่ร่ม โพอยากเล่นข้างนอก
ฮึบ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 พอข้างนอก
ไม่เหรอ พ่อข้างนอก
ใช่ ใช่
บายบายพ่อ
บายบายลาล่า
ลาล่า ในร่ม
พอข้างนอกบรึ้นบรึ้นบรึ้น บรึ้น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 
ลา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  ลาลาลา ลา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  เอ๊ะ เอ๊ะ โอ ลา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  ลาลา ลาลาลา ลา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  ลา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 
อะไรนะ
ลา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  ลา ลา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  เออดิปซี่
เอโอลาล่า
ดิปซี่แปลกใจว่าลาล่ากำลังทำอะไรอยู่
ลาล่าทำอะไรอยู่
ลาล่าเล่นที่ร่ม
ลาล่าอยากให้ดิปซี่ไปเล่นในร่มด้วยกัน
ดิปซี่ไปเล่นในร่มกัน
ไม่อะ
ไม่เหรอ
ไม่
แต่ดิปซี่ไม่อยากเล่นในร่ม ดิปซี่อยากเล่นข้างนอก
เดฟซี่ข้างนอก
โอ้ย ดิปซี่ข้างนอก
ใช่
bye bye ดิปซี่
bye bye ลาล่า
ลาลาลา ลาล่า เล่นในร่ม ลาลาลา
ดิปซี่เล่นข้างนอก
ลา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  ลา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  ลา ลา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 
ดึงดึงดึง ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ เอะโอ
ลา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 ลาลาลา ลาลาลา
อะไรนะ
ลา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  ลา ลา ลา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  ลาลา เอะเออทิงกี้วิงกี้
เอะโอลาล่า
ทิงกี้วิงกี้แปลกใจว่าลาล่ากำลังทำอะไรอยู่
ลาล่าทำอะไรอยู่
ลาล่าเล่นในร่ม
ลาล่าอยากให้ทิงกี้วิงกี้เล่นในที่ร่ม
ทิงกี้วิงกี้เล่นในที่ร่มกัน
ไม่ อะ ไม่ อะ
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่
แต่ทิงกี้วิงกี้ไม่อยากเล่นในที่ร่ม ทิงกี้วิงกี้อยากเล่นข้างนอก
ทิงกี้วิงกี้เล่นข้างนอก
ไม่อะ ทิงกี้วิงกี้ข้างนอก
ใช่
บ๊ายบายทิงกี้วิงกี้
บ๊ายบายลาล่า
ลาล่าเล่นในที่ร่ม ลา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  ลาลาลา
ทิงกี้วิงกี้เล่นข้างนอก
ลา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 
ลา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  ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิง
ลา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 
ลาล่าเล่นในร่ม
ลาล่าเล่นในร่ม ลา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  ลาล่าเล่นในร่ม ลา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  เย้ จ้า ลาลาลา
และทิงกี้วิงกี้ดิปซี่โพเล่นข้างนอก
ทิงกี้
วิงกี้ดิปซี่โพเล่นข้างนอก
ลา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 
วิงกี้วิงกี้
ว้าว
อะไร
นี่อะไร
อะไร
แต่แล้วทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และโพ คิดว่าเล่นในร่มดีกว่า
เล่นในร่ม เล่นในร่ม
ในร่มในร่ม
ในร่มในร่ม
ในร่ม
ในร่มในร่ม
ในร่ม
ในร่ม ในร่ม
เอ๊ะในร่ม
ในร่ม
<laughs>
เอะโอ
<laughs>
ทิงกี้วิงกี้
เดฟซี่ ลาล่า
พอ
ลาลา
โอ้ ลาล่า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี
เอะโอ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี
เอาไปใส่รองเท้าก่อนนะ
ผมชื่อลูเซียและนี่คือรองเท้าบูทของผม ผมจะสวมมันเวลาผมออกไปข้างนอก
ไปกันเลยไหม
ไปเดินเล่นกับผมกับรองเท้าบูทกับคุณย่าด้วยกัน ไปกันครับ
รองเท้าบูทผมเดินแบบนี้ได้ ย่ำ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  ย่ำน้ำ เหยียบเหยียบย่ำย่ำ รองเท้าบูทผมทำให้เท้าผมไม่เปียก บายบาย
บาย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  เออไม่ เอาอีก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  โอ้เอ๊ะโอ้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี
เอาไปใส่รองเท้าก่อนนะ
ผมชื่อลูเซียและนี่คือรองเท้าบูทของผม ผมจะสวมมันเวลาผมออกไปข้างนอก
ไปกันเลยไหม
ไปเดินเล่นกับผมกับรองเท้าบูทกับคุณย่าด้วยกันไปกันครับ รองเท้าบูทผมเดินแบบนี้ได้
ย่ำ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  ย่ำน้ำ เหยียบเหยียบย่ำย่ำ รองเท้าบูทผมทำให้เท้าผมไม่เปียก บายบาย บายบายย่ำน้ำ
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
เหยียบเหยียบย่ำย่ำ รองเท้าบูทผมทำให้เท้าผมไม่เปียก บายบาย บายบาย
ฮะ ฮะ
<laughs>
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ จะเล่นไม่เอา
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
บายบาย บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย บายบาย
บายบาย